สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ เย็นวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาเก็บไข่หอยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฟักขยายพันธุ์ต่อนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ หอยก็จะไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆหัวใจเกษตรก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเทคนิคในการฟักไข่แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้กล่องข้าวกล่องกระดาษแบบง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเก็บไข่มาแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใส่ในข้าวกล่องนะครับ กล่องเราใช้วันนี้จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ ตกใบละไม่ถึงบาทนะครับ กล่องกระดาษก็จะมีข้อดีในการเกี่ยวกับการระบายความชื้นนะครับทำให้ความชื้นถ่ายเทได้ดีนะครับ นี่เป็นกล่องข้าวกล่องนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับ เราก็จะเก็บไข่เข้าไปฟักในนี้นะครับ ประมาณ 7-15 วันไข่ก็จะเริ่มทยอยฟักนะครับ เป็นการรักษาความชื้นได้ดีนะครับทำให้ไข่ไม่แห้งแล้วก็ไม่ชื้นมากนะครับ ข้อดีในการฟักในกล่องกระดาษนะครับ หาซื้อได้ตามร้านบรรจุภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ขอให้เป็นกล่องกระดาษนะครับ เราก็จะฟักประมาณ 7-15 วันนะครับ ไข่หอยเราก็จะเริ่มฟักเป็นตัวแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงทั้งกล่องแบบนี้นะครับ การฟักในกล่องกระดาษก็จะมีข้อดีนะครับทำให้หอยฟักพร้อมกันแล้วก็โตไวนะครับ แล้วก็เอาหอยไปแช่น้ำเพื่อที่จะปรับอุณหภูมินะครับ ให้หอยลูกหอยปรับสภาพน้ำให้ปรับสภาพกับอุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วก็เอาน้ำไปเขย่าแล้วก็ค่อยๆแคงกล่องนะครับ ให้น้ำเข้าไปนะครับ ลูกหอยเขาก็จะสัมผัสน้ำพร้อมกันนะครับ ส่วนเปลือกไข่หอยก็จะเป็นอาหารของลูกหอยนะครับ เราไม่ต้องตักออกนะครับ หอยเขาก็จะกินพวกเศษเปลือกไข่นะครับ ไข่บางส่วนที่ไม่ฟักนะครับ ก็จะเป็นอาหารหอยเหมือนกันนะครับ เราใส่น้ำเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเสียนะครับ บ่ออนุบาลลูกหอยก็จะเป็นบ่อขนาด 2 เมตร 50 คูณ 4 เมตรนะครับ เติมน้ำประมาณไม่เกิน 5 เซนนะครับ พื้นที่หอยเราเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงแล้วก็สลายพุงชะโดนะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆลูบๆเบาๆนะครับ ค่อยๆปล่อยหอยลงนะครับ หรือว่าจะปล่อยกล่องแช่ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ลูกหอยเขาจะออกมาเองนะครับ ประมาณ 5 วันเขาก็จะเริ่ม กินแหนแดงแล้วนะครับ หลังจากที่ไข่แดงที่ก้นหอยหมดนะครับก็จะเริ่มกินอาหารนะครับ เราก็จะขุนด้วยอาหารสูตรพิเศษนะครับ ในการขุนลูกหอยนะครับ ก็ลูกหอยได้ประมาณ 15 วัน เราก็จะให้อาหารสูตรพิเศษนะครับ ที่ใช้ในไร่นำโชคอุดรธานีนะครับ เราก็จะเสริมด้วยมะละกอสุกนะครับ ลูกหอยก็จะแข็งแรงนะครับ เปลือกก็จะเริ่มแข็งแรงนะครับ อาหารเราก็จะมีมามุยอินเดียนะครับ แล้วก็เปลือกหอยนะครับบดผสมกันนะครับ อันนี้เป็นอาหารสูตรเด็ดที่ใช้ขุนลูกหอยในฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นกากมะมุยอินเดียนะครับ ผสมกับอาหารสูตรเด็ดนะครับ ครับท่านใดที่สนใจอาหารหอยก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ 089-562-8926 เกษตรวันหยุดภานุนะครับ หรือกดติดตามคลิปย้อนหลังได้นะครับ ในการเลี้ยงหอยยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆหัวใจเกษตรที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ